HYUNDAI H-1 DELUXE 2.5 MNC ปี 2016 เครื่องยนต์ดีเซล 175 แรงม้า แรงบิด 441 นิวตันเมตร เกียร์ออโต้ 5 Speed เบาะหนัง Daytime Running Light ระบบเครื่องเสียงพร้อมหน้าจอความละเอียดสูงสุด 8 นิ้ว จอกลางสำหรับผู้โดยสารตอนหลังขนาด 13.3 นิ้ว พวงมาลัยพร้อมปุ่มควบคุมเครื่องเสียงและโทรศัพท์ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ประตูเลื่อนแบบไฟฟ้า กล้องมองรอบทิศทางขณะถอยจอด 360 องศา ระบบเบรกป้องกันล้อล็อก ผ่านการตรวจสอบจาก Guru Inspection เรียบร้อย และที่ขาดไม่ได้เรารับประกันหลังการขายอีก 2 ปีเต็ม รถสวยสภาพดีมีให้คุณแน่นอน การันตีรถดีมีคุณภาพมีบริการหลังการขาย สนใจสอบถามยินดีให้คำปรึกษา โทร 088-212-3333 หรือ 088-212-4444 หรือแอดไลน์ @โยรัชดา โยรัชดาที่หนึ่งเรื่องรถมือสอง